อรุณสวัสดิ์ด้วยโมกพวงจ้า ช่วงนี้ กำลังเข้าหน้าหนาว ต่อด้วยหน้าร้อน แต่ตอนนี้ยังไม่ร้อน เรามาดู ดอกไม้ที่ออกดอกเยอะช่วงหน้าหนาวกันก่อนนะคะ โมกพวง ดูสิคะ สวยงามตระการตาเยอะแยะเต็มต้นไปหมดเลย ดูนะจ๊ะ อืม <laughs> เยอะจริงๆค่ะ ให้มาโชว์ให้มาสวยต้องชมด้วยตาตัวเองนะจ๊ะ นี่ ต้นนี้ อยู่ที่หน้าบ้านริมคลองจ้ะ ไปละ บ๊ายบาย